ถามมาตอบไป มีท่าน ผู้สนใจ ในบทความที่พุทธอิสระเขียนลงใน Facebook บ่อยๆเลย ขอแจมเข้ามาถาม คำถามของท่านผู้นี้ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านถามว่า ท่านรู้สึกอย่างไร กับภาพที่รองประธานสภาออกมารีวิวโฆษณาน้ำเมายี่ห้อหนึ่ง อีกทั้งในเวลาต่อมา ก็นำงบ ของหลวง ที่ให้ เป็นงบเฉพาะของ รองประธานสภาปีละ2 ล้าน อีกทั้งในเวลาต่อมารองประธานสภาก็นำงบ ที่หลวง ได้อนุมัติให้ กับรองสภาปีละ2 ล้าน นำมาเลี้ยง หมูกระทะแก่พนักงาน แม่บ้านของ รัฐสภา และสภาผู้แทนราษฎรจำนวน370 คน พฤติกรรมเหล่านี้ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง ตอบ คุณทั้งหลายจะไปมุ่งหวังเอาอะไรกับนักการเมืองวัยรุ่น ผู้มีพลังของตัณหาอย่างเข้มข้นพุ่งพล่านจนระเบิดหลั่งไหลออกมาผลักดันพฤติกรรม อันไม่น่าปรารถนาและเป็นตัวอย่างไม่ดีให้แก่สังคมอยู่เป็นระยะระยะ คุณทั้งหลายก็ได้เห็นถึงพฤติกรรมเหล่านี้ มาตลอดเวลา ทั้งก่อนที่เลือกตั้งและหลังเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นสสทอมเมาแล้วขับรถ ไม่ยอมให้เป่าเครื่องวัดปริมาณเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสสชายทำร้าย ผู้หญิงในที่สาธารณะ ซึ่งเป็นหญิงคนรัก และก็สสหญิงนั่งไขว่ห้างยกขาพาดโต๊ะเล่นโทรศัพท์ในขณะที่ประชุม ในสภา แม้กระทั่งหัวหน้าพรรค เซ็นรับรองบุคคลต้องห้ามให้เข้ามาสมัครรับเลือกตั้ง จนต้องมีการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ใน จังหวัดระยอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและความเสียหายที่เกิดขึ้น ตามมาติดๆด้วยสสชาย และพวกไปปรากฏตัวอยู่ในร้านอาหารที่มีการขายเหล้าและเบียร์ในเวลา 2:30 น.แถมยังมีเรื่องไปรุมกระทืบคนเมาทั้งที่คนเมานั้นก็ล้มไปแล้วก็ยัง ตามเข้าไปรุมกระทืบ ทั้งที่ ตัวเองเป็นสสผู้ทรงคุณวุฒิ หรือเขาอาจจะบอกได้ว่าเป็นการกระทืบแบบมีวุฒิภาวะก็ได้มั้ง ก็ดังที่ท่านถามมานั่นแหละ ว่าล่าสุดรองประธานสภาผู้ทรงเกียรติผู้มากไปด้วยวุฒิภาวะ ก็ออกมารีวิวโฆษณาเบียร์ตัวแรกของจังหวัดพิษณุโลก ตามมาด้วยการใช้งบ หลวงเอามาเลี้ยงหมูกระทะให้กับกลุ่มบรรดาแม่บ้านของสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภาจำนวน370คน ทั้งที่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความผิดทั้งประมวลกฎหมาย อาญาและผิดทั้งประมวลจริยธรรม แต่คนพวกนี้ก็จะทำนี่แหละคือกรรมของผู้ที่มากไปด้วย พฤติกรรมของผู้ที่มากไปด้วยตัณหา ที่พุ่งพล่านจนมันระเบิดออกมา ทำให้เกิดปฏิกิริยาวิปริตผิดแผก โดยไม่มีสติยับยั้งชั่งใจ ยึดเอาอารมณ์กูเป็นใหญ่ โดยไม่ใส่ใจถึงหลักการและเหตุผล ด้วยอาจจะเป็นเพราะหลักคิดที่มาจากคำว่า กูเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งปวง นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีพฤติกรรมอันสุดจะคาดเดาแบบวิปริตชนิดใดที่จะแสดงออกมากันอีก ฉันละแปลกใจไปกับคำถามของคุณจริงๆนะ คุณจะมาบ่นหาพระแสงอะไรก็พวกคุณไม่ใช่หรือที่ไปเลือกพวกเขาเข้ามา เพราะฉะนั้นการกระทำของคุณและพรรคที่พวกคุณไปเลือก ไม่ว่าจะดีหรือชั่วถูกหรือผิด พวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของคนและพรรคที่คุณเลือก ทนทนไปหน่อยเถอะคุณอย่าคิดมากเดี๋ยวเด็กๆก็เลิกเล่นแล้วเลิกซน เลิกก่อความวุ่นวาย สุดท้ายมันก็เช้าพอดี เจริญธรรม